สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานเครื่องเชื่อมเซียนะครับ DIGITECH 5000 Vision Pulse ครับ พร้อมการใช้งานเครื่องครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มที่เมนูนะครับ ปุ่มเมนูก็จะมี MIG TIG แล้วก็ MMA นะครับ คือ Process ของเครื่องนะครับ จะมีอันแรกนะครับ MIG Pulse MIG Dual Pulse นะครับ แล้วก็ MIG Max Synergic ต่อไปคือ MIG Max Manual นะครับ ก็เป็นตัว Vision Pro Vision Pipe นะครับ Vision Power นะครับ แล้วก็ Vision Ultra Speed นะครับ แล้วก็จะเป็นต่อมาเป็น MMA นะครับ คือเชื่อมไฟฟ้า ต่อไปเป็น TIG Lift นะครับ TIG Lift Pulse นะครับ จะมีเพาเข้ามาช่วยด้วย แล้วจะตัวนี้จะเป็น job งาน จะมีถึง 99 job นะครับ ให้เรา save งานของเราได้ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Inductance นะครับ เลือกตั้งแต่ลบ30 ถึงบวก30 นะครับ ตัวนี้จะเป็น Arc Control นะครับ เลือกระยะห่างความสูงความต่ำของหัวเชื่อมนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ feed นะครับ DIGITECH 5000 Vision Pulse นะครับ จะเป็น Two Feed นะครับ จะใช้คู่กับ HT5 นะครับ ทั้งสองตัว ก็จะมีตัวเลือกปรับชิ้นงานแอมนะครับ แล้วก็ feed ลวดนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็คือระยะห่างของหัวเชื่อม แล้วก็โวลต์นะครับ แล้วก็เป็น inductance นะครับ ต่อไปเราจะมาสาธิตการใช้งานเชื่อมนะครับ ด้วยโหมด manual นะครับ เราไปดูกันเลยครับ